มาสินะคะ
แม่นค่ะ มาใหม่อยู่ค่ะ
สวัสดีครับพ่อชัยคร
ครับสวัสดี
สวัสดีครับพ่อชัย
ับ
สวัสดีสวัสดี
ครับ
พ่อชัยขาไก่กินฮอดคน บ่หลบฮอดคน ฉายาเรา
ว่าไปซื้อนี่มัน
แม่นบ่
เนาะ
ยามมันบ่ออกยามมันบ่ออกคือมันแม่นแต่เด้
เออย้ำถือก็ว่า
คันยามมันออกมาก็โอ้ยเขาด่า
ย้ำถือคือว่าแม่นแต่ตะพอเนาะ
เขาด่าคือหยังนี่เด้คันมันบ่ถูก ข้อยสิฆ่าไก่ไปให้เจ้ากินอยู่ว่าเขาว่า
เออ ย้ำถือก็ว่าแม่นติพ่อ
โอ้ยยามถูกว่ามันยามมันบ่ถูกก็โอ้ย
ย้ำมาถือกันนี่จ้องเราจะด่ากันติ
บ่ถามหาฮอดกัน
ฟังว่าแต่เนาะ
เอา
เอา
พ่อเนาะ
มื้อนี้ที่มาพ่อใช้สิปล่อยสองชุดสองตัวก่อนนะพ่อเนาะ
ไอ้สองตัวล่าง
จะปล่อย
ปล่อยสอง
สองตัว
ชุดสองตัวล่าง
ตัวล่างก่อน
ล่าง
ก่อน
เอาสองตัวล่างก่อน
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
งวดมหันของพ่อเขา
58
เข้า 58 เข้า58
58หรือ 64
58
เข้า 58
58
เขา58ตรงๆหรือเปล่า
เข้า58ตรง
เก้า58ตรงๆบ่ต้องกลับ
58ตรงๆ
บางคนนั่นโทรมาคือบ่เห็นว่าซั่นบ่เห็นคลิปบ่เห็นนั่นมาโทรมาออกมัน
เอา เพิ่น
เอา
ถูกอยู่บ่พะนะเอ้า
เอาเพิ่นบ่เบิ่ง
เจ้าบ่ได้เบิ่งว่าอยู่ของไผแน่ซั่นดอกหลายอยู่เดะซั่นดอก
เพิ่ นบ่เบิ่งเนาะ
เจ้าคือบ่เบิ่งถามแหน่
สิบอกเพิ่นแน่พ่อสายผ้ารวยแม่นหมดละวางสิ
เออ
บ่เขาเจ้า
ออก
ไปเข้ากดเข้าไปเบิ่งแล้วเนาะ
ก็ลง
มา 30 ช่องนะพ่อเนาะ
หลายอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เนี่ย
เจะดังแฮงลงหลายว่าซั่น
โอ้ยสองรอบสามรอบเนาะจักสิว่าจั่งใดล่ะเว้ย
มันไก่สามรอบพ่อหนูลงนั่นอุ้ย
อืม ผู้เบิ่งแต่อันอื่นนะเขาก็เบิ่งอันอื่นบ่อยากเบิ่งนี่มันก็บ่นั่นปานใดเนาะ
ก็บ่เห็น
เบิ่ง
บ่
แล้วเนาะ
เบิ่ง
เห็นแล้วครับ
บางคนมาเบิ่งมือเลขออก
บ่เบิด
นั่น
นะ
แม่น
ล่ะนั่นล่ะมันเลย
มือซื้อถึงจั่งซี้
เอาง่ายๆซะคันเจ้าเป็น
เออ
FC คือเจ้าเห็นแน่นอน
แต่อยู่ในสมเด็จนี่มื้อสุดท้ายยังเห็นก็มีคนเขาจังบอกเขาจังเขาเบิ่งนะจังของอันเจ๊ดังมื้อนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไม่เห็นเลยเพิ่นว่าติคอมเมนต์
บ่เห็นอยู่ไส
โอ้ย
เขาว่า มันก็หลายอยู่เดะล่ะผู้เขาเจ้าถ่ายไปเนาะ
ของหนูลงมือสุดท้ายเลยค่ะของหนูลงมือ
ไปเห็นหัวตั้งเห็นมันก็มาซื้อตอนสุดท้ายมันเป็นเลขอันนะ
หาเลยค่ะ
เลขเขาเลข
งวด
จ่ายครึ่งนะ
งวดว่างหันของพ่อชัยนี่เข้า
เพิ่นบ่ได้เป็น FC เฮาเพิ่นเลยบ่เห็น
สิแม่นมันสิ
58
แม่นค่ะ
นั่น
แต่ว่าพ่อชัยว่าดับ
เอาหัวนั่นล่ะมาก่อน
ดับหยังก็งวดว่าหันพ่อชัยว่าดับหนึ่งเด้เนาะ
เอาอันล่างแหมคันสิเล่นเอาล่างบัดนี้เขียนบนไว้
แม่นจ้ะ
พ่อชัยงวดที่แล้วดับหนึ่ง
ดับหนึ่งงวดแล้วนะ
บ่มาอีหลีบ่มีจักตัวทั้งบนทั้งล่าง
เห็นสิเว้าว่าหกตัวว่าซั่นมันก็สิเกินไปโพดนะก็เลยเอาตารางนั่นล่ะซั่นเนาะหากว่านี่เว้าเก้าหกตัวนั่นก็เว้าไปซื่อ
โอ้โห
ไปบ่
นี่ล่ะมันบ่มี
อยู่
ค่ะ
ศาลอยู่ข้างบ้านเลยบ่ถูก
งวดนี้ก็สิบ่กล้าปานนั้นดอก
เราเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
มันมีแต่อยู่ล่างนี่ล่ะบัดนี้
ค่ะ
มันสิดับจักงวดกับพ่อ
โอ้ย
หนึ่งนี่
เว้าเพิ่นนึงมันก็สิสองงวดสามงวดพู้นแหล้วมันจั่งสิมา
โอ้บ่มาเลยบอกครับสองงวดสามงวด
โอ้ ดับอีกข้อสามงวดพุ่นน่ะ
พู้นแหล้ว มันไล่ล่วงหน้าไปหมดก่อนแล้วเนาะ
โอ้
อะไรลงหนาเลย
เลขดับ
หนึ่งอะดับอ่ะ
เลขดับ
เออหนึ่งเลขดับอ่ะ
แน่นอนเลย
ดูล่วงหน้าตัวเนี่ย
ถ้ามีหนึ่งได้ป่ะวางได้ก็ถ้ามันมีหนึ่งเด้
ปานกันกับอัน ห้อยก็ฆ่าไก่กินฮอดขนพู้นแหล้วเนาะ บ่ได้เว้าบนเด้เอาล่างคือเก่านะล่าง
<laughs> นี่ก็ ดับอ่ะ
ดับล่างนี่บ่แม่นลำบนนี่เว้าเรื่องดับว่า
ดับล่างครับ
คือมื้อนี้
เว้าเล่นกันไปซื่อดอก
มื้อนี้คุณพ่อสิให้ล่างก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ให้ล่างให้ล่างให้ล่างก่อน
ให้ล่างสองตัวล่างก่อน
สองตัวล่างจักหางเหรอพ่อจักหาง
ของตัวล่างที่เป็น มันจะหามันไม่ได้มัน
เดี๋ยวให้พ่อบอกเดี๋ยวสิเขียน
จำบ่ได้ต้องเบิ่งในกระดาษ
บ่
ให้เราเบิ่งเอาเพราะว่าเราเฮ็ดไว้แล้ว
เจ็ดหางนี่ล่ะ
เป็นสูตรแม่นบ่พ่อ
มันเป็นสูตร
อ๋อ
ล่างอย่างเดียวอันนี้เต็มสูตรเลยแม่นบ่พ่อ
ล่างนี่เต็มสูตรคือ7ถึง8นะ
อืม
มันมาส้นตัวเก่าคือหา6ก็เลยเอาออก
อืมครับ
แต่ว่างวดนี้พ่อก็มั่นใจคือเก่าล่ะว่าติ
มันใจบานนี่สิเขาทั้งล่างทั้งบนเลย
โอ้
เพราะว่าคัดออกเลยคัดออกบนก็เป็นบนล่างเป็นล่างนะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
มัน ยังไง
ใช่ค่ะ
สามตัวสามตัวก็มีอยู่สามสุด
ค่ะ
ว่ามันสิเดินอยู่หลังมันจะมันสิเดินบนนั้นเนาะ
สามตัวบ่พ่อ
สามตัวมีอยู่สามสุด
มีสามสุด
สามสุด
เด็ดเด็ดทั้งนั้นเลยบ่พ่อ
มันก็ทอๆกันละ
บ่
คันมันบออกตัวหนึงก็ออกตัวหนึง
สามชุดนี่เหรอว่าติ
คันบ่ออกก็หายขึ้นหันแล้ว
เอาล่อลุ่นน้ำพ่อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเดี๋ยว
เป็นแนวทางมันเป็นแนวทางเนาะ
เขียนสองตัวล่างก่อน
ฟังชัดๆพี่น้อง
ขอให้บอก FC จดเลยครับจดไปพร้อมๆกัน
จดไปพร้อมๆกันเลย
เอาล่างบ่
ครับ
ล่างอย่างเดียว
เอาล่าง
ล่างมันจดเอาเด้อ
ล่างของคุณพ่อชัย
96
96
67
67
87
87
87
97
97
60
60
86
86
92
92
นี่ล่าง
ทั้งเบิด
มันมีอยู่หนึ่งสองสามมีเจ็ดคู่
อ๋อเจ็ดคู่
คู่
เจ็ดหางเนาะ
เจ็ดหาง
สำหรับตัวที่พ่อชัยวงกลมให้มีจุดใดในพ่อ
ของผม96 67 92แล้วก็
ฝนตก
60
ล่างอย่างเดียว
มีอยู่สี่คู่
อันนี้คือลางแม่นบ่พ่อ
ล่างล่าง
โอ้เป็นเลขสูตรลาง สูตรไม่เคยหลุดแม่นบ่ค่ะ
มันก็มีหลุด สิให้มันเต็มเต็มเป็นไปว่าได้หรอกสูตรเลขมันก็หลุดหนึ่งเขาสามเขาสี่ไปจังซี่ล่ะ
เข้าหลายก็หลุด
เขาหลายก็หลุดมาพ่อเนาะ
87 60 กับ 92ครับ
ตอน 56 56เหมือน356กับอิหยังมันออก31เขาถึงสองเด้งดิ
อืม
เอาไว้บ่เหมือนคือเอาไปขี้คูเหมือนมาล่ะมันก็เลยไปเขาตะบนน่ะ
ให้ว่า
ที่จริงมันเอาเจ็ดคู่คือตัวนี้นี่ว่าเป๊ะ
ให้ว่าสูตรนี่นี่สิมาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าวันนี้เลยคัดออกนะคัดออกบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
โอ้ แต่ว่าพ่อนี่สิคัดออกให้ว่าอันนี้เป็นบนเด้ออันนี้เป็นล่างเด้อ
แม่น
สำหรับผู้ต้นทุนหน่อยเนาะพ่อเนาะ
คนมันมักจังซี่เด้คนมัก
หรือว่า
ตัวที่ปล่อยนี่เป็นรางบ่พ่อ
ล่างล่าง
อันนี้เป็นล่างอย่างเดียว
อันนี้เป็นล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
โอ้เดี๋ยว
แต่ว่าผู้มักกันก็แล้วแต่สิกัน
ครับ
กันกันบน
ผู้ใดอยากเอาขึ้นบนแบบ
บางเทื่อมันก็มี
เอาไปกันไว้เนาะ
ครับมันผิด
เด็กเด่นพ่อเรามีตัวใดเนี่ยครับเด็กเด่น
ตัวเก่าน่ะ6 7 8
6 7 8อ่ะ
ตัวดี6กับ7ก่อน
ครับแจ้งเอามาวงกลมนะ
อ่ะ
เด็กเด่น6
6กับ7
กับ7
เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวก่อนค่อยโชว์
เลขเด่น6กับ 7นี่เป็นเลขวิ่ง
ตัว
ล่าง
แม่นบ่ค่ะ
เลขวิ่งล่างแต่ว่ามันอาจจะเขาบน
เป็น วิ่งหรือรูดก็ได้แม่นบ่
อ่ะเรียบร้อยครับล่างอย่างเดียว
เขาบนเขาล่างมันก็ได้จริง
อ่ะพ่อโชว์ให้แน่บัดนี้
โชว์โชว์โชว์พ่อโชว์เลย
โชว์เลยครับ
โชว์ให้กับ FC ดูหน่อยเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
ล่างอย่างเดียวพอตัวนี้เนาะ
อย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวของพ่อชัยกาฬสินธุ์นะครับ
มีตัวใดแน่
ออก
บอกเพิ่นแน่พี่น้อง
บอกว่าล่างอย่างเดียวเด้
สำหรับตัว
เฮ็ดเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ตัววงกลมนี่คือเด่นแมนบ่พ่อ
เด่นตัววงกลมนี่ว่ามันสิเข้าทุกวงกลมนี่ล่ะ
พ่อชัย
มันสิเป็นจังได
ล่างว่าซั่นแต่ว่า
ล่างอย่างเดียว
มา
แคปหน้าจอ
หลายพี่น้อง
เลขแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับวงกลมสีแดงๆนะครับ 96 60 87 และ 92 นะครับตัวกันหามตัดทิ้งด้วยครับเราจะมี 6 7 9 7 กับ 86 นะครับอย่าตัดทิ้งนะครับ
ตัวตายขึ้นหันนี้ไปตัดออก
ตัวตัดที่มันมักออก
ว่ามันได้ก็มันบ่แม่นตัดแต่ว่าบ่วงบ่วงเอานะอันเพราะว่ามันมาแต่ทางไกลอยู่ตอนนั้นแปดจะได้เนาะหนึ่งสองเจ้าสามเจ้า
โอเคครับ
ก่อนเด่นหกคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เด่นหกนะครับ
บ่เชื่อไว้บัด
เต้าเสือไผแล้วบ่พ่อ
ล่างอย่างเดียวนะพ่อ
ล่างอย่างเดียว
ครับ เดี๋ยวรอติดตามชุดบนของคุณพ่อชัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามชุดบนสามตัวนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ
ผู้ใดแคปหน้าจอได้ก็แคปเด้อพี่น้องแคปหน้าจอเอาค่ะ
อันนี้ แคปล่างไปก่อนนะครับ
คุณพ่อหันมาทางนี้นะพ่อเด้อเอาตรงๆค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอ
อันนี้ชุดเต็ม
พ่อชัยกาฬสินธุ์ชุดเต็มล่างอย่างเดียวนะครับ
ค่ะถ้าเฮาสิวิ่งล่างนี่คือวิ่ง6กับ7นี่
6กับ7
อย่าง8นี่เป็นตัวรองบ่พ่อ
จะเป็นตัวร่องแต่ว่ามันเต็มนี่6 7 8มันเป็นเลขเต็มมากแต่ว่า
ครับ
หรือว่าผู้ใดบ่มักชุดของพ่อนี่มีเด็ดๆล่างทางใดก็มาใส่เลย
เอาจับใส่สามตัวนี่
คือมัน